ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมตั้มธีระนะครับ เรียกสั้นๆว่าเนวิเกตั้มนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับคลิปหนึ่งเป็นคลิปรีวิวเต็นท์ที่สั้นที่สุดเท่าที่ผมจะทดลองทำนะครับ คลิปนี้ผมมั่นใจว่าความยาวไม่เกิน 1 นาทีแน่นอนกับเต็นท์รุ่น Black Deer Teepee นะครับ teepee ก็หมายถึงเต็นท์กระโจมนะครับ ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าเป็นเต็นท์กระโจม แต่จริงๆผมว่ามันเป็นเต็นท์พีระมิดนะตัวเนี้ย ข้อดีก็คือไม่มีเสาตรงกลางนะครับ ส่วนข้อเสียคือแบบเวลาม้วนมันอาจจะใหญ่นิดนึงสำหรับมอเตอร์ไซค์นะ แต่สำหรับรถยนต์เนี่ยผมว่าโอเคเลย คุ้มค่ามากๆตัวนี้ราคาศูนย์นะครับ 5,500 บาท ประกัน 3 ปีนะครับ ก็ประกอบง่ายครับ ประกอบครั้งแรกผมประกอบกับเพื่อน 2 คนใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ ประกอบครั้งต่อไปเราคาเชือกไว้เลยแป๊บเดียวเสร็จแน่นอน แนะนำนะครับให้ 10 เต็ม 10สำหรับเต็นท์รุ่นนี้นะครับ ใครอยากให้รีวิวแบบละเอียดพิมพ์ comment ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปเที่ยวข้างหน้า ผมจะรีวิวแบบละเอียดลึกซึ้งให้อีกทีครับ